วันนี้เราก็มาทดลอง ว่านมเปรี้ยวเนี่ย จุลินทรีย์ทำแล้วไม่แดง เราแก้ไขยังไง ผมไม่รู้นะนี่ผมคิดมาเอง นี่ครับเป็นจุลินทรีย์ ในขวดนี้มีจุลินทรีย์ทั้งหมด อย่างน้อย400,000 ล้านตัว เติมไปเลยครับไม่แดงอะไรเติมไปเลยนี่ครับ นี่ครับเริ่มแดงหน่อยหนึ่งและ ไอ้ขวดนั้นไม่ได้เติมนะครับที่เติมอยู่หลังบ้านเพิ่งเติมเมื่อกี้เลย พอจะถ่ายแล้วมันไม่ได้เติมพอจะเติมแล้วมันก็ลืมมะเขือเทศปลูกไว้หน้าบ้าน คือชุดที่แล้วปลูกมะเขือยาว เป็นลูก20กว่าลูกตอนนี้นะ ตัดขายไปประมาณ10กว่าลูกเลย ไม่ถึง20ต้นเลยซ้ำ ทำยังไง ปุ๋ยหมักวันนั้นจำได้ไหมครับ นั่นแหละ ที่หมักไว้ในเหล็กนั่น นะ นั่นแหละใช้ ผสมกับจุลินทรีย์ ใช้ดีมาก